สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้คริสตัลจะมาพาเพื่อนๆทุกคนไปวาดรูป ดาบพิฆาตอสูรนะคะ ที่ซึ่งตัวที่คริสตัลเลือกมาก็มีเนซุโกะ ทันจิโร่ เซนิสึ แล้วก็คาโนโอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการวาดกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะคริสตัลจะมาแนะนำการ์ตูนที่คริสตัลจะวาดนะคะ ก็คือการ์ตูน ที่คริสตัลจะวาดก็จะเป็นการ์ตูน SD นะคะ เขาเรียกว่าการ์ตูนหัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ จะเป็นน่ารักน่ารักนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาวาดสัดส่วนของตุ๊กตาของเราก่อนนะคะ ละครของเราก็เป็นละครที่มันมาจากดาบพิฆาตอสูรก็บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะต้องวาดสองส่วนนะคะ เพราะว่าการ์ตูนของเรามี สองส่วนนะคะ ส่วนที่แรกก็คือหัว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวของมันนะคะ แล้วเราก็วาดวงกลมสองวงกลมนะคะ ตอนต่อไปนะคะก็คือเราจะวาดโครงหน้าของทันจิโร่ก่อนนะคะ ซึ่งละครตัวแรกก็คือทันจิโร่ที่หนูเลือกนะคะ แล้วก็วาดโครงหน้าแล้วก็เราค่อยเติมสัดส่วนอื่นๆลงไปนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะ วาดตานะคะ เราวาด ใบหน้าและเส้นผมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวาดตานะคะ ตาก็คือ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่า ตามันจะ ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราก็วาดเส้นสี่เหลี่ยมๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็วาดขีดสองขีดนะคะ เพื่อทำให้มันวาดง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราทำหัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่เมื่อกี้บอกว่าทำตานะคะ ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำรายละเอียดของหน้านะคะ พอทำหน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาวาดตัวเลยค่ะ ก็วาดตามนี้นะคะ ตามในรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นทันจิโร่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ที่หนูบอกไปว่ามันตัวเล็ก แล้วก็หัวใหญ่มันตัวเล็กจริงๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทันจิโร่กับคานาโอะ เดี๋ยวเราต้องเหลือระบายสีนะคะ วาดคานาโอะกับทันจิโร่เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราทำ เนซุโกะกับเซนิสุนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง4ตัวของหนู มีทั้งทันจิโร่ คานาโอะ เนซุโกะ แล้วก็เซนิสุนะคะ ต่อไปทุกคนก็ตัดเส้นตาม ที่บอกเลยนะคะ ตัดเส้นนะคะ แล้วก็ อันนี้ค่ะระบายสีนะคะให้มันสวยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวหนูตัดเส้นก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะตัวการ์ตูน ของพวกเรานะคะก็คือดาบพิฆาตอสูรหรือว่า Demon Slayer นะคะเดี๋ยวคริสตัลจะแนะนำตัวละครนะคะ ตัวแรกเป็นทันจิโร่นะคะ ตัวที่สองคานาโอะนะคะ ตัวที่สามเนซึโกะนะคะ ที่สี่ เซ็นนิตสึนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ